สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะวันนี้แม่วีจะมาทำปุ๋ยนะคะบำรุงบอนสีค่ะไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลต่างๆนะคะให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมให้เขาแตกกอดีลำต้นแข็งแรงนะคะเร่งสีเร่งการแตกกอนะคะ เร่งให้เขามีสีสวยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะมีสูตรไหนวิธีไหนนะคะที่จะมาเร่งบอนสีนะคะแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับให้สีสวยนะคะ เราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่วีทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ นี่นะคะแม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูบอนสีค่ะบอนสีชนิดต่างๆนะคะนี่ก็เป็นบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะนี่เลยโอ้ยกำลังแตกหน่อแตกยอดแตกกอออกมาอีกนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะลำต้นก็แข็งแรงนะคะใบก็สีสวยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะโอ้โหใบสีสวยมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นฮกหลงนะคะคุณผู้ชมสีสวยงามมากเลยค่ะโอ้โห ดูสิคะใบโอใบ ใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะลำต้นก็แข็งแรงอวบนะคะลำต้นอวบนะคะกำลังแตกกอออกมาอีกนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะโอ้สีสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ โอ้วันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงนะคะให้กับบอนสีทุกอย่างนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะแม่วีก็จะมาบำรุงเลยค่ะ ใช้สูตรนี้เลยนะคะบำรุงให้แตกกอดีลำต้นแข็งแรงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมใบใหญ่ใบอวบแบบนี้ค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นออมชมพูค่ะออมทองนะคะคุณผู้ชมไม้ดอกไม้ประดับก็บำรุงได้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะโอ้โหไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะสวยงามนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สำหรับวัสดุและอุปกรณ์นะคะที่แม่วีจะต้องเตรียมนะคะก็แม่วีก็จะใช้เป็นนมค่ะนมรสจืดนะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนมวัวค่ะคุณผู้ชมนะคะนมวัวนะคะนมรสจืดนะคะก็จะมีวิตามินสูงนะคะแคลเซียมสูงนะคะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้ของเรานะคะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตดีนะคะคุณผู้ชม ต่อไปเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็จะช่วยนะคะทำให้ดินของเรานะคะร่วนซุยนะคะบำรุงรากนะคะให้รากของเรานะคะเดินดีนะคะชอนชัยหาอาหารได้ดีนะคะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะบำรุงรากบำรุงดินนะคะทำให้ดินร่วนซุยค่ะเมื่อดินร่วนซุยนะคะก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตเร็วค่ะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นฮอร์โมนไข่ค่ะคุณผู้ชมฮอร์โมนไข่นะคะก็จะช่วยเร่งสีเร่งดอกนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะคะเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะสำหรับต้นไม้นะคะของเราก็นี่ค่ะใช้ฮอร์โมนไข่นี่ค่ะบำรุงเลยค่ะคุณผู้ชมบำรุงให้ต้นไม้ของเรานะคะเจริญเติบโตเร็วค่ะ สำหรับฮอร์โมนไข่นะคะ ก็จะมีวิธีทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แม่วีก็จะใช้เป็นไข่3ฟองนะคะผงชูรส2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายก็จะเป็นทรายแดงหรือว่าทรายขาวก็ได้นะคะคุณผู้ชม5ช้อนโต๊ะเลยค่ะแล้วก็นมเปรี้ยว1ขวดนะคะ ก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ คนละลายให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำไปหมักไว้นะคะใส่ขวดนะคะใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะที่มีฝาปิดนะคะคุณผู้ชมหรือจะเป็นขวดพลาสติกก็ได้นะคะ ค่ะนำไปหมักไว้ 3-7 วันนะคะนี่ค่ะก็จะนำกลับมาใช้ได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสำหรับฮอร์โมนไข่นะคะเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะเร่งสีเร่งการเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ5ลิตรนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นน้ำเปล่า5ลิตรนะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ แม่วีก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ1ช้อนโต๊ะไปเลยค่ะคุณผู้ชม ทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะบำรุงดินค่ะ บำรุงรากบำรุงดินค่ะคุณผู้ชม จากนั้นแม่วีก็จะใช้ฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะใช้2ช้อนโต๊ะเลยค่ะนี่เลยค่ะคุณผู้ชม เร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้ของเราเลยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นก็จะเป็นนมจืดนะคะนมจืดนี่ค่ะแม่วีตัดก่อนนะคะ นมจืดก็2ช้อนโต๊ะเลยค่ะคุณผู้ชม ต่อน้ำเปล่า5ลิตรนะคะ2ช้อนโต๊ะเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรนะคะบำรุงให้บอนสีหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พืชผักต่างๆนะคะนี่เลยค่ะ ไม้มงคลต่างๆนะคะเร่งให้เจริญเติบโตเลยค่ะเร่งดอกเร่งสีนะคะ เมื่อผสมกันดีแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเราก็นำนะคะไปราดรดเลยค่ะหรือจะใส่บัวนะคะใส่บัวราดรดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ใช้บำรุงนะคะอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะบอนสีหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะต้นไม้ต่างๆนะคะพืชผลนะคะพืชผักนะคะก็จะเติบโตเร็วนะคะ มีสีสันให้เราเห็นสวยๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะบอนสีโบราณนะคะราดรดเลยค่ะด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฮกหลงนะคะเราราดรดเลยนะคะทำให้เขามีใบสีสวยๆนะคะทำให้เขามีใบสีสวยๆงามๆนะคะคุณผู้ชมแต่กอดีลำต้นแข็งแรงเลยค่ะ ราดรดลงไปเลยนะคะใบก็จะได้สวยๆงามๆนะคะ นี่เลยค่ะ บอนสีกระถางเล็กๆนะคะเราก็รดได้นะคะคุณผู้ชมนะคะเร่งการเจริญเติบโตเลยค่ะเร่งสีเร่งงามนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะราดรดเลยบอนสีกระถางเล็กๆน้อยๆนะคะ ราดรดได้ค่ะบำรุงเลยจ้า บำรุงด้วยสูตรนี้เลยนะคะเขาก็จะได้สีสวยๆงามๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ให้เขาโตเร็วๆนะคะลำต้นแตกกอมาเยอะๆนะคะคุณผู้ชม ไม้ดอกไม้ประดับนะคะเราราดรดได้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะใช้สูตรนี้เลยราดรดลงไปเลยค่ะบำรุงให้โตเติบโตดีนะคะใบสวยๆงามๆนะคะคุณผู้ชมแต่กอดีลำต้นแข็งแรงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้และสูตรนี้นะคะไปบำรุงทั้งบอนสีและก็ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะไม้มงคลต่างๆนะคะให้เขาแตกกอดีลำต้นแข็งแรงนะคะใบใหญ่ใบสวยงามนะคะสีสวยชัดเจนนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะบำรุงด้วยสูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้นะคะกับบอนสีนะคะไม้ดอกไม้ประดับต่างๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ